แหมก็บอกให้ล้างหม้อไว้ให้ด้วยล้างหม้อไว้ให้ด้วยจริงล้างแต่หม้อจานชามเราล้างทั้งหมดเลยโอ้ยแต่เช้าเลย เนาะ อืมหอมคั่วเข้มอร่อยเข้มดื่มง่ายสบายแล้ววันนี้ โอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้โห ข้าวของก็รกบ้านจานชามก็ต้องล้างตื่นเช้ามาเป็นยังไงมีแต่งานงานอะไรงานบ้านไงแหมก็บอกให้ล้างหม้อไว้ให้ด้วยล้างหม้อไว้ให้ด้วยจริงล้างแต่หม้อจานชามเราล้างทั้งหมดเลยโอ้ลูกเอ้ยทำไมเล่นแล้วก็ไม่เก็บกันเนาะเฮ้ยไม่เล่นไม่เก็บกันนะลูก บ้านช่องทำไมมันรกรุงรังไปขนาดนี้บอกว่าให้ซอยเก็บซอยเก็บให้ซอยกันเก็บเด้อโอ้โหวุ่นวายไปบ้าบ้าบ้า โอ้โห ทั้งคนทั้งหมาทั้งแมวไม่เก็บของกันเลยแตกไหมเนี่ยโอ้ยแต่เช้าเลย เนาะ อืมหอมคั่วเข้มอร่อยเข้มดื่มง่ายสบายแล้ววันนี้
นี่พูดแล้วจะหาว่าคุย งั้นพี่ขอคุยซะเลยดีกว่า วันก่อนนะพี่ไปตลาด พี่ไปคนเดียว ฝั่งนั้นแม่งมาเป็นสิบเชื่อไหมแม่งไล่พี่ พี่พูดคำเดียวเลยนะ พี่ตวาดไปคำเดียวเลย เฮ้ยหยุด เดี๋ยวจับส่งเทศบาลให้หมดเลย แม่งกัดเจอหมดเลย
อ้าวมีเรื่องกับหมานี่
มีน้ำมาก็ดีแล้วนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เออ
นี่เห็นรอยแผลเป็นผมไหมถ้าเป็นคนธรรมดานะ มือขาดไปแล้ว
มีเรื่องชกต่อย
วันนั้นเอาผักบุ้งไปให้เต่า เต่าแม่งงับเข้านี่ แต่ถ้าเป็นคนธรรมดามือขาดไปแล้ว แต่ผมเป็นคนมีวิชาไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีวิชานี่นี่
โอ้โหนี่อะไรนี่กาแฟโหถ้าพูดถึงเรื่องกาแฟ ผมก็เสียอีกแล้วอือหือ
เป็นยังไง
สดชื่น
หอมอร่อยคั่วเข้มครบสูตรใช่ไหมล่ะ
จ้าว่างใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยพี่อยากชวนหนูมาฟาร์มแหละมาสิเนี่ยพี่อยู่กันไม่กี่คนหรอกพี่อยากให้หนูมานะคิดถึงหนูไม่คิดถึงพี่หรอไม่มีอะไรหรอกพี่มีอะไรอยากจะให้หนูดูถ้าหนูอยากรู้ว่าหนูก็ต้องมาดูเองสิมาเถอะนะ
ต้องพูด ไม่ต้องพูดต้องลองต้องลอง
อืม นุ่มแบบนี้คุยได้ยาวๆเลย
กับเพื่อน
กับผู้หญิงเนี่ย
เปล่าเดินไปกินยาเนี่ยระวังสารเคมีด้วยนะแล้วก็ทุ่งนาเข้าไม่ต้องไปลุยนะลูกหาอาหารมาให้อ่ะก็กินกินแซะรู้เปล่าไม่ต้องเรื่องมากนะลูก
ลูกรักซองใหม่ของพี่เนสกาแฟโรบัสต้า
อืมพี่น้ำเข้มอร่อยลงตัว
สุดยอด
สุดยอดพี่น้ำ
เดี๋ยวทำอะไรกันเนี่ย
ไม่ต้องพูดลองนี่ก่อน
อืม อร่อยหอมกลิ่นคั่วเข้มหอมฟุ้งตั้งแต่ฉีกซองเลยนะเนี่ย
เนสกาแฟโรบัสต้าหอมคั่วเข้มลงตัวขนาดนี้
ไม่ต้องพูดเยอะกลมกล่อมแต่เข้มแบบนี้แก้ว
ลองเลยแล้วจะรู้ว่า เจอแล้วซองโปรดที่ช่วยผมได้ทั้งวันเนสกาแฟโรบัสต้าหอมคั่วเข้มอร่อยครบสูตรไม่พูดเยอะต้องลองเอง